ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับ FC ทุกท่านและชาวเพื่อนช่างกันวันนี้ก็มี vivo y81 นะครับมาปลดล็อกหน้าจอกับ frp ให้ดนะูมาเริ่มกันนะครับจุดแรกก็คือตอนนี้เราเสียบสายไว้กับตัวเครื่องอยู่นะครับเครื่องของเราเปิดเครื่องปกติเปิดโปรแกรมขึ้นมานครับที่หน้าคอมพิวเตอร์เครื่องยังไม่ปิดนะครับตอนนี้เปิดโปรแกรมมาก่อนรอสักพักหนึ่ง วิธีการทำถ้าเข้าใจลจมันจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับสำหรับช่างมือใหม่ก็เหมือนกันครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาทีนี้ทิกเข้าไปรอครับสำหรับโปรแกรมนี้ก็แต้คลิปแล้วกันนี่ก็คือตัวเลือกครับวิธีการเลือกนะครับเราก็เลือกเอาที่ผมจะเลือกเอาที่ Y914 นะ ถ้าว9 1มันไม่ไปก็ว9 1 4ตัวเลือกโอเคนะครับกดสตาร์ทขึ้นอย่างนี้อันนี้ปิดเครื่องครับที่มือมือถือของเราเมื่อกดสตาร์ทแล้วทำการปิดเครื่องไปเลยก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับมันทำงานเองนะครับพอปิดเครื่องไปแล้วให้ไดเวอร์ย s b ของมันเชื่อมต่อตอนที่ปิดเครื่องนะมันก็จะทำการวิ่งของมันเองนะครับในตัวโปรแกรมนะครับ เนี่ยติดเนี่ยเชื่อมแล้วครับปล่อยไปเรื่อยๆครับใจเย็นมันจะทำงานอยู่สักพักหนึ่งก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับฟังเสียงคอมพิวเตอร์เนี่ยดังต้องเต้นต้องแต่ง,ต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 งไปนเนี่ยแต่สำหรับหลายๆท่านที่เคยทำงานแล้วก็คงไม่ต้องซีเรียสน,นะครับเพราะว่าเจอมาแล้วแบบนี้นะแต่สำหรับมือใหม่นะครับเนี่ยดังไปเรื่อยๆครับรอให้มันดังไป มันวิ่งไปเรื่อยๆของมัน,น่ก็สักพักนึงเนี่ยทำการรออย่างเดียวนะครับตอนนี้มันยังไม่จบนะครับนั่งรอฟังเสียงไปเรื่อยๆโอเคครับบางท่านว่าเอ้ยมันจบหรือยังไม่รู้นะครับเพราะว่าถ้าตอนที่มันจบแล้วตัวเครื่องมันจะติดขึ้นมาเองครับรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูกันชัด สำหรับโปรแกรมนี้ก็แจงกงานช่างมือถือด้วยกันนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้เนะี่ยดังติดอีกแล้วนะครับก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับที่ไม่ใช่ช่างใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นก็คงจะทำยุ่งยากครับกับพวกนี้นะต้งมีพื้นฐานหน่อยนิดนึงนะครับเนี่ยเครื่องจะติดขึ้นมาเองครับไม่มีอะไรมากมายตอนนี้ก็โอเคนครจบจบไปมารอ้อยเครื่องบูธแล้วกันนะครับตัดภาพไป ี okay, ครับภาพขึ้นมาหน้าจอก,กว้างๆมาดูเป็นชัดๆคันนี้เครื่องมันติดเองนะครับรู้สึกว่าไอตอนที่มันทําการบูธเข้าระบบเดิจนานเดี๋ยวผมจะทําการตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ใช้เวลาในการบูธนานเหมือนกันถ้าสำหรับท่านไหนไม่เคยทำคิดว่าเฮ้ยเครื่องมันค้างเปล่าเพราะว่าไม่ได้กดไปตามรุ่นมันนะครับ ตัวนี้เป็นว81แต่ผมกดไปที่ y 914แล้วก็ทำการปลดล็อกหน้าจอโดยโปรแกรมตัวที่เราเห็นในหน้าคอมพิวเตอร์เค okay, ครับมหาหน้าปกติก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ถัดไปมันจะติด Gmail นะครับตอนนี้คือตอนติด Gmail วิธีปิด Gmail ก็ง่ายๆครับพอเราถัดไปเรื่อยๆนะครับถัดไปข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งต่อ w i f i นะตอนนี้ข้ามไปเพื่อจะให้ไปติดที่ตรงที่ไปไม่ได้นะครับที่ติดล็อก Gmail อยู่เรื่อยๆตัวน,นี้ก็ข้ามไปครับถัดเข้าไป ทำไปเรื่อยๆอันนี้ของของ vivo นะครับของ vivo นี่คือการปลดล็อก f r p นี่จะเป็นแบบนี้ถ้าใครที่ที่รีเซ็ตเครื่องแล้วก็จาไม่ได้ก็ต้องทาอย่างนี้ครับมาใส่รหัสมาถึงจุดนี้ใส่รหัสนะครับใส่รหัสเพื่อจะให้เครื่องมันมีรหัสพันหน้าจอรหัสหน้าจอนะครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เราปลดไปนะครับใช้เครื่องปลดรหัสหน้าจอไปและคราวนี้เราก็มาใส่รหัสหน้าจอนั่นคือระบบของมันนะครับ เมื่อมันมีหลาดอาจอรแล้วเราสามารถใบพาด้ที่สแกนใบหน้าไว้นิดนึงนะครับโอเคเรียบร้อยเมื่อสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยก็ถัดไปครนะถัดไปนะมาเริ่มเข้าไปปุ๊บจะติด Gmail อย่างนี้ครับย้อนกลับนะฮะทำการย้อนกลับมาที่ Wi-Fi หรือ,อย้อนกลับมาที่ตรงที่เริ่มต้นแล้วก็มาที่ไวไฟก็เชื่อมต่อ Wi-Fi คนี้เพื่อจะให้ระบบเข้าไปในการปรเิเวขออนุญาตใส่ Wi-Fi นะครับใส่รหาสถ้าไม่มีก็ใช้ o ัอีกจากเครื่องหนึ่งนะครับตัว,วนี้จะใช้ในเบอร์อถือยังไม่ได้นะครับเพราะตัวเครื่องยังไม่ได้อัปเดตระบบของ Google ครอ,อันนี้เราก็ทําการถัดไปตามปกตินะครับไม่ต้องซสีเลื่อนอะไรถัดไปถัดไปถัดไปข้ามไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะไปให้ถึงตรงที่ว่าหน้าที่ติดล็อก f r p ติดล็อก G w h l เมื่อสักครู่นะครับแต่ครนี้พอไปถึงจุดโน้นมันจะไม่ให้สายรหัสผ่านอย่างนี้นะเนี่ยเราก็ใส่รหัสผ่านที่ใส่ไปเมื่อกี้04ตัวนะครับส่รหัสผ่านไปเสร็จเรียบร้อยข้ามไปเลยใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็กดเล็กไปเล็กไปปุ๊บมันจะเข้าข้าม f r p ไปแล้วมันก็จะสั่งให้เรา ข้ามไปหรือใส่ g ีเมลใหม่เราไม่ใส่เราก็ข้ามไปอย่างนี้ครับคือตัว g ีเมลเก่าจะเป็นการหลุดไปอัตโนมัติเลยนะครับนี่คือค่าเริ่มต้นใช้งานของเครื่องนะครับมาถึงจุดน,นี้ก็ใกล้จบแล้วโอเคนะครับมาถึงจุดน,นี้ก็ถือว่าจบงานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันสำหรับช่างที่มือใหม่ยังไม่เคยทำนะฮะสวัสดีครับผม